มาถึงแล้วจ้า บิ๊กเสือเซกาจร้า ไปจ้ะ สิเข้าไปเบิ่งว่าเป็นแนวใด ใหญ่สมคำล่ำลืออยู่บ่ ให้เบิ่งบรรยากาศภายในรอบนอก มาฮอดจนได้ ที่จอดรถก็กว้างขวาง สะดวกสบาย ของกินก็หลายพร้อม เออ บรรยากาศโคตรดี อ๋อ เนี่ยเหรอ ครีมเนาะ อ๋อ เออ เหมือนห้างใหญ่ๆ อันดับต้นๆ เลยก็ว่าได้ บิ๊กเสือจ้า แต่ว่าเป็นพัดลม เป็นพัดลมนะจ๊ะ บ่แม่นห้องแอร์ โอเคอยู่ โอเคอยู่ได้ล่ะ เนาะ ใหญ่กว้างขวาง สต็อกก็หลายพร้อมจ้ะ สต็อกสินค้าก็หลายพร้อม อันนี้บิ๊กเสือเด้อจ้า บิ๊กเสือ สต็อกของหลายๆ ขออนุญาตย่างเลาะเบิ่งซะก่อน อ๋อ อันนี้ 305 บาท อุ๊ย 217 บาท อุ้ย แฟบราคาถูกจ้า ให้เบิ่งแฟบราคาถูก บิ๊กเสือ 217 บาทเลยเหรอ อั่งเปา วินวอช 139 ซื่อสัตย์กี่พันกรัมเนี่ย อุ้ย 5,000 กรัม 189 บาท อ๋อ ต้องมาซื้อของที่นี่ ของถูกจริงจ้า 189 เอง อ๋อ พวกบีฟ 37 บาท ก็ถูก ของนี่สิถูกกว่าโลตัสจักหน่อยจ้ะ ไฟลาย ของขายหลายหลายจ้ะ อันนี้ 190 อันนี้ก็ 190 ของก็ราคาถูกกว่าในท้องตลาด